ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมเดี๋ยวอยู่กับผมอีกแล้วนะฮะแอดปอยนะครับในช่องละแมนซิ่งนะครับผมนะเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับแต่วันนี้ที่แปลกก็คือเป็นรถคันใหม่นะครับเวฟ125i นะครับผมคันนี้นะครับเป็นรถของน้องบีมนะครับผมนะบีมก็คือคนที่ทำ หัวแดงนะครับผมนะคันที่สวยๆอ่ะเดี๋ยวเริ่มของแต่งคันนี้กันเลยดีกว่าว่าของแต่งคันนี้มีอะไรบ้างนะครับผมนะเริ่มมาจากท่อดีกว่านะครับคอท่อไทเทนะครับเป็นท่อ125นะครับผมนะเครื่อง125คันนี้ไม่มีอะไรนะครับเป็นรถทรงแว้นนะครับผมนะแต่งชิปแต่งสวยแต่งแรงนะครับเบาะหลุยนะครับจัดด้วยข้างหน้าเดิมๆไม่ค่อยมีอะไรมากครับคันนี้เป็นรถแนวสวยๆเอาไว้ขับเล่นนะครับผมนะจอกแนวดุๆหน่อยนะน้ำเงินดำเหมือนรถผมเลยรถผมก็สีโทนนี้นะครับสีน้ำเงินดำแล้วก็ค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็ค่อนข้างชอบนะครับทรงก็ดีอยู่นะสำหรับผมครับไปทุกคนเสกรถมาตอนนี้ก็มีแอดมินอยู่กันหลายคนนะไม่ว่าจะเป็นน้องมาริโอน้องบัตเตอร์น้องซับนายน้องเลียวนะครับผมนะ แต่หลายๆคนอ่ะชอบนะเว้ยเวฟ125ทรงเนี้ยเพราะว่าทรงมันค่อนข้างที่จะสวยด้วยแหละสำหรับผมเนาะไปเดี๋ยวออกดันดีกว่าผมว่าน่าจะขับได้ดีนะคันนี้ออกตัวไม่ยกนะครับรถค่อนข้างที่จะนิ่งมากนะครับเหมือนเวฟ125คันเหลืองอะเนาะแต่น่าจะคนละทรงกันนะครับผมนะคันเหลืองมันจะแบบจรวดจรวดหน่อยคันนี้ข้างหลังจะสูงๆหน่อยเนาะ ผมว่าถ้าเรื่องการขับเลยแบบนี้ผมว่าน่าจะดีเลยนะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเสียงเกมขึ้นอีกนะครับคนดูเบาเกินนะขออนุญาตแบบท่อดังๆหน่อยเล้าๆหน่อย ไปดันไปนี่ดีกว่าบางแสนนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเราข้างหลังก่อนเรามาหลายคันจัดเฮ้ยหมอบกันมาแล้วผมเลยทำลูกขออนุญาตทำลูกก่อนนะทุกคนมาลูก80เลยแล้วกันเล่นเวทใหญ่เลยนะวันนี้ เฮ้ยซับนายแรงไปนะโอ้ไม่อยากเล่นด้วยเลยนะซับนายแรงแบบนี้นะโอ้โห แรงเกินบางทีก็แบบแรงจนแบบไม่อยากเล่นด้วยอ่ะเนาะแต่โดนแดกแบบนี้ก็เสียชื่อนะน้อง โดนแดกทางโค้งอ่ะรถแจกแหลกอ่ะแปลกตรงไหนโอ้วาร์ปนะครับวาร์ปนะโอ้โหโดนบัตเตอร์แดกเอาไปเหินเลยกูงานนี้ โค้งนี้ยังไงก็ต้องมีได้ลุ้นทุกคน โค้งดีนะครับอันนี้โค้งดี โค้งค่อนข้างที่จะดีนะ โค้งนี้ก็ได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่ ต้องไปเล่นทางตรงแล้วแบบเนี้ยวัดทางตรงเลยดีกว่าเขาดู มาใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวได้มาเลยจอดข้างหน้าเอาหน่อยดิตรงนี้เอาหน่อยดิมาขากลับนะครับอันนี้ขากลับทางไปบางแสนนะผมนะเดี๋ยวลองเชิงหน่อยดิลองเชิงหน่อย ลองเชิงหน่อยจะได้รู้ว่าแรงไม่แรงเนาะ โอ้โหดู burn ดิดู burn ดิ เวอร์ไปเวอร์ไปเวอร์ไปลั่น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  โอ้ยโอ้ยวัยรุ่นว่ะวัยรุ่นบางแสนเอาตัดเนาะ มา ก็ขับน้ำหนัก30กว่า เฮ้ยซับนายออกดีไปซับนายออกดีไปนะขออนุญาตดูดตูดโอ้โหวาไปหนึ่งดอก อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมอบยาวไม่ได้ เอาโค้งในไป กินทางโค้งจะหนาวนะโอ้บะโอ้โห วาร์ปครับทุกคน โอ้กำลังมันเลยนะเสียจัดเสียตรงวาร์ปนะ น่าจะลงรถไปเยอะอะคนดูเลยมีอาการวงอาการวาร์ปเนาะ ลงมัดไปเยอะด้วยวันนี้เนาะ หลายคันเลยแหละมีทั้ง หัวแดงนะครับผมนะเวฟน้ำเงินแล้วก็จะมี110 LED นะครับ มาเดี๋ยววัดกับพวกแบบ110 LED หน่อยดิ110 LED ลั่นปะ110 LED ไม่ลั่นเลยว่ะโดนผมแดกคิวจัดเฮ้ยน้องเลียวหัวแดงหัวแดง หัวแดงหัวแดงยังไง หัวแดงยังไงโอ้ย วาบยับเลยครับคนดูโอ้โหเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย ไม่ค่อยลั่นเลยเพชรเกษมนี่หว่าวะเพชรเกษมนี่หว่ามา โอ้เส้นนี้วาบยับเลยโอ้โหเพชรเกษมก็ไม่น่าต่างกันอะเปลี่ยนโลกเลยอะคนดูเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนโลกก่อนนะคนดู โลก เปลี่ยนโลกก่อนรถจะได้น้อยๆด้วยนะครับคนดูไม่ใช่อะไรหรอกมาเปลี่ยนโลกละ มารถมาเลยดีกว่าว้ามา ID 134ครับไปรุ่น เดี๋ยวรอคนมาก่อนนะครับเปิดแว่นหน่อยดิเปิดแว่นให้คนมาหน่อยดิ เปิดแว่นให้คนมาหน่อย เดี๋ยวผมขออนุญาตรวมคนหน่อยนะเดี๋ยวคนมาครบเดี๋ยวผมจะตัดเข้ามาเลยนะคนดูโอเคครับทุกคนตอนนี้คนก็เริ่มมากันเยอะแล้วเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตนับถอยหลังเลยละกันจะได้รู้เงินว่ารถใครมันไปศาสตร์เนาะ ไป ออกดีผมออกดีจัดอะ แต่ไม่รู้ท้ายโดนเขาหรือเปล่านะขอให้ไหลๆเนี่ยนะลูกไอ้ไงเสียชื่อนะเว้ยไหลๆแน่นะลูก เอาเด็กที่สองไม่เสียหน้าหรอกว่ะได้เล่นอยู่ ได้เล่นอยู่ เฮ้ยแล้วมาดิโดดข้างหน้ามาแล้วดิ ข้างหน้าอาจจะโดนได้นะเนี่ยดูจากทรงเนี่ย ข้างหน้าไม่ไหวอะเนี่ย ข้างหน้าไม่ไหวนะโดนท้ายนะเนี่ยโดนท้ายนะเนี่ยมันโดนท้ายแล้วอ่ะบัสน้อง เรียบร้อยโดนแดกท้ายหรือนี่เหลือบัตตี้กำลังขึ้นมาตอนนี้เราอยู่หัวแล้วนะอยู่หัวแล้วนะยังไงเอ่ยโอ้ยโอ้ยไอ้นี่เน็ตมือถือแน่นอน โอ้ยมาท้ายไปแล้วล้อท้ายเดินจัดเลยนะเน็ตมือถือไม่ไหวไม่ไหวยอม ไม่ไหวแล้วเน็ตมือถือจริงนะครับผมนะ มาได้เล่นอะได้เล่นอะบอกแล้วว่าคันนี้ไม่หมู เป็นไงอะเป็นไงอะเรา25หน้าไม่ลอยไม่หมูอ่ะเอาวะ ไปได้มีช็อตแล้วมีช็อตแล้ววันนี้ไม่เขินแล้ว <laughs> เดี๋ยวแดกก็ไม่เขินแล้ว มาพร้อมยังพร้อมยังเอาเลยนะ
มาพี่มา
เอาเลยนะมาซับนายซับนายวันอยากโดนแล้วไง
ว่า
โอ้โหออกกันจากไวเลยนะออกกันจากไวเลยนะแบบนี้กูโดนแน่นอนเลยนะ แล้วอย่างทรงเนี่ย กูซับนายรันจัดซับนายรันจัด ออกดีเวอร์ รอลุ้นท้ายผมมารับนายใครจะเวอร์แบบกันแค่นั้นแหละ แต่ซับไดเวอร์ไปว่ะแต่ผมมาแล้วนะท้ายผมไหลนะ ID 164โดนผมอีกเช่นเคย แล้วบัตเตอร์ท้ายเขาไหลนะฮะและน้องคนนั้นเน็ตมือถือนะครับผมนะ แจกหมดนะครับเน็ตมือถืออย่างเวอร์วังอลังการเลยนะ
โคตรแรง
โอ้ยแรงกันเกินวัยรุ่น214 215นะข้างหน้าผมนี่ต้องมีให้เห็น220นะผมนะอุ้ยแล้วแรงมากแล้วคันนี้แรงมากวิ่งไปถึง216 217 เลยนะ
แรงจนตกแมปอ่ะ
รีบก่อตาย
กูวิ่ง127อะเมื่อกี้
ได้อะ
เวอร์ปะเออ
ใช่เหรอเวอร์ดิ
ทำไมผมวิ่งได้215
หยอกเล่น 117เฉยๆน้องไม่ถึง227
โอ้โห
ตกใจกันทั้งเด็ดอะผมบอกเลยเมื่อกี้ผมพูด227อะ มา rematch เอาดิ เราดูท้ายคันนี้ท้ายไหวจริง217อะท้ายอะไม่หมูอะเอาบัสน้องช่องต้นโดนพี่ได้นะเนี่ยแบบเนี้ย เอาดิไอ้นี่ถือปืนคู่ด้วยข้างหน้าแซงมันมายิงกูเปล่าวะ200 200ได้แดกเลยวะแสดงว่าล้อผมไหลจริงท้ายนะ ซับนายโดนนะเนี่ย โดนนะเนี่ยแบบนี้โดนนะเนี่ยโดนนะเนี่ยซับนายโดนนะเนี่ยซับนายโดนรถแจกแดกวายอายดิน้องอายดิผมไม่เขินแล้วผมบอกเลยซับนายอะเขินแน่นอน ซับนายโดนรถแจกแดกนะครับโอ้โหเสียระบบจัด <laughs> โอเคคนดูนะคันนี้ก็จัดผลงานนี้เห็นกันไปเต็มๆแล้วนะหนึ่งยกนะแดกซับนายได้นะผมนะกับรถแจกนะผมนะโอเคใครชอบคลิปนี้ชอบคันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นแรงใจผมด้วยนะจะได้หารถใหม่ๆมาแจกให้ทุกคนนะผมนะลาไปก่อนผมขอบคุณครับ